นายกรัฐมนตรีไทย อนุทิน ชาญวีรกุล ยืนยันจุดยืน สิบประการของประเทศต่อกัมพูชาในการเจรจากับสหรัฐอเมริกา ในการสัมภาษณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายกรัฐมนตรีไทย พร้อมด้วยรัฐมนตรีว่าด้วยการต่างประเทศ และเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย ท่านโรเบิร์ต เอฟ โกเดอร์ได้มีการหารือเกี่ยวกับสถานการณ์การเจรจากับกัมพูชา นายกรัฐมนตรีไทย ยืนยันจุดยืน สิบประการ ที่ได้เสนอต่อกัมพูชาและขอให้กัมพูชาดำเนินการด้วยความจริงใจในการเจรจาเพื่อให้เกิดความคืบหน้าที่เป็นรูปธรรม และนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เป็นประโยชน์ต่อทั้งสองประเทศ และประชาชน นายกรัฐมนตรียังได้หารือเกี่ยวกับการร่วมมือปราบปรามเครือข่ายสแกมเมอร์ โดยเฉพาะการแลกเปลี่ยนฐานข้อมูลกับสหรัฐอเมริกาเพื่อให้การดำเนินการปราบปรามเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นระบบทั้งสองฝ่ายได้ตกลงกันว่าจะมีการเดินทางมาหารือเรื่องสแกมเมอร์ในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน และจะกำหนดแนวทางในการร่วมมือปราบปรามเครือข่ายสแกมเมอร์อย่างเป็นรูปธรรม แต่ที่น่าสนใจคือการเจรจากับกัมพูชาและการร่วมมือปราบปรามเครือข่ายสแกมเมอร์เหล่านี้ อาจจะเป็นเรื่องของความร่วมมือระหว่างประเทศที่สามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมือง และสังคมในอนาคตจะเป็นอย่างไร จะมีผลกระทบอย่างไรต่อสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และวิธีการที่ประชาชนสองประเทศจะตอบสนองกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ มีหลายคำถามที่ยังคงคอยรอคำตอบ และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่คนมักพลาดไป อ่านข่าวเพิ่มเติม โฆษกรัฐบาล ชี้ ข่าวปลอม อ้างนายกเกาหลีใต้เปิดชื่อนักการเมือง สถานทูตเกาหลีโต้ข่าว เจ็ดนักการเมืองไทยเอี่ยวสแกมเมอร์กัมพูชา ไม่เป็นความจริง นายกสั่งกตสอบข้อเท็จจริงข่าว นายกเกาหลีพูดเปิดชื่อเจ็ดนักการเมืองไทยเอี่ยวสแกมเมอร์เขมร